สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆ มาอัปเดตการเจริญเติบโตของ ต้นฟิโล เขียวมรกตนะคะ หรือมรกตเขียวนะคะ ชื่อเต็มๆของเขา ก็ออกเสียงยากพอสมควรนะคะ ออกเสียงว่า ฟิโลเดนดรอนนะคะ ถูกหรือผิดเพื่อนๆเม้นมานะคะ ฟิโลแปลว่ารักนะคะ เดนดอนแปลว่าต้นไม้เป็นภาษากรีก2คำนะคะเพื่อนๆ แม่ดอลล่าได้มา ครั้งแรกเนี่ย1กิ่งนะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งแบบนี้นะคะ อีก1กิ่ง ตอนแรกนี้ปลูกใส่กระถางไซส์เล็กๆนะคะ จนเขาเกิดรากอากาศขึ้นมาแม่ดอลล่าก็เลยย้ายมาใส่เข่งนะคะ ฟิโล ตัวนี้นะคะเป็นไม้อิงอาศัยเหมือน พลูด่างเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เขาเลื้อยขึ้นตามต้นไม้เนี่ยจะสวยมากเพราะใบเขาแน่นนะคะ ใบเขาแน่นแล้วก็เรียงตัวเป็นชั้นๆชั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกำแพง ต้นไม้สีเขียวแบบมองแล้วสบายตามากเลยนะคะ ต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงก็ ฟอร์มเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แตกกิ่งได้เยอะนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ดอลล่าปลูกใส่เข่งนะคะ ใช้สูตรดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวเนี่ยค่ะ ปรุงดินเหมือนกับการปลูกไม้ใบนะคะเพื่อนๆ ได้ผลดีค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ แล้วบริเวณที่แม่ดอลล่าวางเขาไว้เนี่ยได้แดดประมาณ 20% ต่อวันนะคะ นี่ค่ะ คือถ้าจะตั้งหลักตั้งค้างให้เขาก็ได้เลยนะคะ เพราะว่ารากอากาศของเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มาแบบจัดเต็มมากเลยนะคะ มีรากอากาศทุกกิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็หยั่งลงดินนะคะ นี่กิ่งเดียวมีทั้งหมด3ยอดเลยค่ะเพื่อนๆ กิ่งเดียวนะคะ มีทั้งหมด3ยอดนี่ค่ะ เขาจะแตกยอดอย่างนี้นะคะ เป็นกอๆขึ้นมา แล้วถ้าเรามีหลักมีค้างเนี่ย ก็จะทำให้ รากอากาศพวกนี้เกาะเกี่ยวแล้วก็เลื้อยขึ้นไปเป็นทรงพุ่มตามที่เราต้องการนะคะ การให้น้ำให้ปุ๋ยแม่ดอลล่าก็ให้เหมือนกับไม้ใบทั่วๆไปเลยค่ะนะคะ ใบมันวับเลยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ คือปลูกแล้วก็ดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ จะเอาลงดินเลย หรือจะชำน้ำแล้วให้เขาเกิดรากแล้วค่อยลงดินอย่างนี้ก็ได้นะคะ วัสดุปลูกของแม่ดอลล่าจะส่วนมากจะไม่ผสมพวก กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนะคะ ก็จะเอาลงดินเลยนะคะ นี่ค่ะดินก็จะประมาณนี้นะคะ รดน้ำวันละครั้งค่ะ รดตอนเช้านะคะ ความชื้นของดินตอนนี้นี่ค่ะ ดินยังปั้นติดอยู่เลยนะคะ เนี่ยก็ความชื้นเขายังมีนะคะ ให้น้ำอย่างเพียงพอตลอด ทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ้าจะขยายพันธุ์เนี่ยได้หลายกิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ กอนี้ก็ได้หลายกิ่งค่ะ 3 กิ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม้ฟอกอากาศค่ะ ไม้ฟอกอากาศ ยอดฮิตค่ะ เบรกจากความด่างของพลูด่างก็มาปลูกเจ้าฟิโล มรกตเขียวหรือเขียวมรกตเนี่ย ก็เข้าท่าดีนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงให้ฟอร์มเข้ามาเต็มเนี่ยจะสวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เขาจะแบบเป็นสีเขียว สีเขียวอย่างนี้เลยค่ะ มันวาวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ แม่ดอลล่าปลูกใส่เข่งค่ะ ปลูกใส่เข่งก็ได้ผลดีนะคะ สามารถที่จะยกเข่งไปวางตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการนะคะ เพียงแต่จัดแสงให้เหมาะสมกับเขานะคะ แค่นั้นก็พอค่ะ ก็สามารถโดนแสงได้แต่ว่าไม่เยอะนะคะ ก็เลี้ยงเหมือนพลูด่างเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ การปลูกต้นไม้ครั้งแรกในชีวิตของแม่ดอลล่าพวกไม้ใบประเภทต่างๆ นี่ก็ถือว่าได้ผลดีนะคะเพื่อนๆสำคัญที่สุดในการปลูกต้นไม้ก็คือการปรุงดินนะคะ อันดับแรกนี้ต้องปรุงดินให้เหมาะสมกับการ เจริญเติบโตของเขานะคะ 2 ก็คือ สิ่งแวดล้อมที่เขาชอบนะคะ จัดโซน จัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับเขา เขาก็จะโตได้ดี โตได้สวยนะคะ 3 ก็คือการให้น้ำนะคะ การให้น้ำที่เหมาะสมนะคะ ต้องรู้ว่าต้นไหนชอบน้ำต้นไหนไม่ชอบน้ำนะคะ ก็จัดเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะคะ รดน้ำได้เลยค่ะ เขายิ่งงามนะคะ เสร็จแล้วก็การให้ปุ๋ยนะคะ การให้ปุ๋ยถ้าเป็นไม้ใบก็ แม่ดอลล่าก็จะให้พวก อาจจะโรยผงชูรสนะคะ 1 ช้อนชา เดือนละ2ครั้งประมาณนั้น หรือว่าให้ฮอร์โมนนมสดนะคะ ก็สามารถที่จะบำรุงใบแล้วก็ บำรุงลำต้น บำรุงรากของเขาให้เติบโตแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ เขาเป็นทรงพุ่มที่ฟอร์มเริ่มมาแล้วค่ะ ฟอร์มมาเต็มแล้ว ใบแน่นแล้วนะคะ เพื่อนๆ ใบแน่น นี่ค่ะ ก็ถ้าเด็ดกิ่งของเขาไป ด้านล่างเขาก็จะแตกแขนงใหม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องแบบ หวงเลยค่ะ ถ้าใครมีก็แบ่งๆกันนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้แม่ดอลล่าก็จะเด็ดให้ไปปลูกแล้วค่ะนะคะ ราคาก็จับต้องได้ค่ะ เป็นพืชที่ มีอยู่ทั่วไปนะคะ ตามร้านขายต้นไม้ก็จะมีเจ้านี่นะคะ ถ้า ฟอร์มเต็มๆสวยๆก็หลักร้อยขึ้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าฟอร์มยังไม่โอเคก็ ประมาณ หลักสิบนี่แหละค่ะ หรือหลักร้อยนี่แหละค่ะ ตามที่แม่ดอลล่าเคยดูมานะคะ เพราะแม่สองต้นเนี้ยสองกิ่งนี้แม่ดอลล่าไม่ได้ซื้อนะคะ พี่เขาเอามาฝาก แม่ดอลล่าก็มาชำมาปลูกนะคะ ได้สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ ใบมันวับเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยด้วย ชื่อก็ฟิโล มรกตเขียวเนี่ยค่ะ ชื่อก็ดีดีนะคะ ปลูกก็ง่าย ดูแลก็ง่ายค่ะ ตั้งหลักตั้งค้าง หรือว่าจะเอาไปวางไว้ออฟฟิศ โดยการหักกิ่งของเขานะคะ ชำน้ำไว้นะคะ แล้วก็ใส่ แจกันหรือว่าขวดแก้วสวยๆ ไปวางที่ออฟฟิศก็เก๋ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ในบริเวณที่เราทำงานอย่างนี้ค่ะ มีเจ้านี่ประดับไว้ก็เข้าทีนะคะ ถ้าเขาเกิดรากแล้วเราก็ค่อยเอามาลงดินอย่างเงี้ย ได้2ต่อเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวย สวยจริงๆค่ะ ชอบอ่ะ แม่ดอลล่าชอบไม้ใบแบบมองแล้วมันสบายตานะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเปรียบเทียบกับความเขียว เขียวอย่างเงี้ยกับเจ้า Song of India เนี่ย คนละอารมณ์เลยค่ะนะคะ Song of India นี่แบบ เป็นไม้ที่ สะดุดตาเลยนะคะ สะดุดตาเลย ตัวนี้คือสบายตานะคะ สบายตากับสะดุดตานะคะ <laughs> มีอารมณ์ที่แตกต่างกันเวลามองไม้ใบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยสดงดงามค่ะ นะคะ สามารถที่ จะเลี้ยงจะปลูกได้ทุกฤดูกาลค่ะ เขาโตได้นะคะ โตได้ นี่เลย สวยเนอะ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่ลาล่าก็เริ่มจัดโซนต้นไม้ใหม่นะคะ ต้นไหนที่อยู่ในสวนพอที่จะยกออกไปข้างนอก แม่ดอลล่าก็จะ ยกออกไปข้างนอก เพราะฟอร์มเขามาเต็ม ฟอร์มเขาโชว์ได้แล้วอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเอาไปประดับตกแต่ง หน้าบ้าน หน้าห้อง บริเวณที่ทำงานของเราได้เลยค่ะ นะคะ ไม่ก๋องแก่งแล้ว เขาสวยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เพื่อนๆค่ะ ฟิโลเดนดรอน มรกตเขียวนะคะ <laughs> ออกเสียงผิดถูกก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ มันเป็นภาษากรีกนะคะ ต้นไม้แห่งรักค่ะ นะคะ ฟิโลแปลว่ารักนะคะ เดนดอนแปลว่าต้นไม้นะคะ ภาษากรีกสองคำ ถิ่นกำเนิดก็มาจากทางโน้นแหละค่ะ ทางเจ้าของภาษาเขาโน่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็ปลูกในเมืองไทยได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปอัปเดตบอนสี เอ้ยไม่ใช่บอนดำที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ ที่ย้ายลงเข่งเมื่อวานนะคะ แวบๆไปนิดหนึ่งนะคะ อยู่ในสวนค่ะ ฟิโลอยู่ในสวนนะคะ เศรษฐีเรือนกลางค่ะเพื่อนๆ ออกดอกน่ารักจุ๋มจิ๋มมากนี่ค่ะ ดอกเขา ว่านเศรษฐีเรือนกลางนะคะ เนี่ยดอกเขาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สวยน่ารักนะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะขยายพันธุ์เนี่ยไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ เพราะว่า แบบนี้ขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ เนี่ยรากเขามาเต็มเลยค่ะ ได้หลายๆกระถางเลยนะคะ เนี่ย ที่เอาลงเข่งเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ บอนดำ แบล็ต เมจิค ตอนนี้มันเมจิกไหมอ่ะ มันเป็นลายเหมือนยังกะกระดองเต่าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลายแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ย ถ้าใบใหญ่คงสวยเนาะ ถ้าแบบใหญ่ๆแล้วลายแบบนี้ โอ้โห แบบสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่ค่ะ <laughs> ใช้ดินเหนียวนะคะ โปะหน้า แล้วก็ด้านล่างนี่ทั้งดินหมักใบไม้ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ลงไป ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะ ให้ใบได้ใหญ่เหมือนต้นแม่เขาไหมคะ นะคะ เพราะต้นแม่ของเขานี่อลังการงานสร้างมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้นะคะ ฟิโลมรกตเขียวนะคะ ที่อยู่ด้านในสวนนะคะ ก็ถ้าใครเบื่อความด่างของ ตระกูลไม้ด่างก็ปลูกฟิโลได้เลยค่ะนะคะเพื่อนๆ ปลูกฟิโลได้เลย ฟิโลเขียวมรกตนะคะ มรกตเขียวเนี่ย ใช้เบรกสายตา แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ปลูกก็ง่าย ใบก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ฟิโลเดนดรอน มรกตเขียวนะคะ ที่สวยๆ เป็นสีเขียวมรกตนี่ค่ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ก็ ฝากช่องไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ